ทำไมโฟเลตถึงสำคัญกับคนท้อง มาเสริมความฉลาดให้ลูกตั้งแต่ในท้องด้วยโฟเลตกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้องคลอดง่ายคลอดไว ไม่เจ็บไม่จนนะคะ กรดโฟเลตเป็นกรดสำคัญที่ช่วยสร้างเซลล์ประสาทให้กับลูกในท้องค่ะ ช่วยลดความพิการก่อนกำเนิด และช่วยสร้างเนื้อเยื่อลูกในครรภ์ เป็นสารอาหารสำคัญที่คนท้องห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นมาดูอาหารที่เต็มไปด้วยโฟเลตสำหรับคนท้องกันค่ะ 1. บรอกโคลี บรอกโคลีมีโฟเลตสูงมากค่ะ ยังมีสารซัลโฟราเฟน ซึ่งเป็นสารที่มีคุณสมบัติในการต่อต้านมะเร็งได้ดีค่ะ 2. หน่อไม้ฝรั่ง นอกจากโฟเลตสูงแล้ว ยังอุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจ และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยต้านการอักเสบและการติดเชื้อแบคทีเรียค่ะ 3. ผักขม ผักขมเป็นผักใบเขียวที่มีโฟเลตสูงมากค่ะ เมื่อเทียบกับบรอกโคลีสูงกว่าถึง 3 เท่าเลยทีเดียวค่ะ 4. ข้าวโพด นอกจากผักใบเขียวแล้ว ข้าวโพดที่นอกจากมีคาร์โบไฮเดรตสูงแล้ว ยังมีสารโฟเลตสูงพอๆกับผักใบเขียวเลยค่ะ 5. อะโวคาโด อะโวคาโดจะมีโฟเลตสูงแล้ว ยังอุดมไปด้วยโพแทสเซียม วิตามินเค วิตามินซี และวิตามิน B6 ค่ะ และเป็นแหล่งไขมันดีอีกด้วยค่ะ 6. ไข่ไก่ ไข่ไก่ที่เป็นเมนูต่างๆสำหรับคนท้อง นอกจากโปรตีนสูงแล้ว ยังมีโฟเลตสูงอีกด้วยค่ะ คนท้องควรกินไข่วันละ1ฟอง แต่ไม่ควรเกิน 4-5 ฟองต่อสัปดาห์นะคะ และข้อสุดท้าย 7. ส้ม ผลไม้รสเปรี้ยวส่วนใหญ่อุดมไปด้วยโฟเลตค่ะ โดยเฉพาะส้มที่มีวิตามินซีสูงเพิ่มภูมิต้านทานแล้ว ยังมีกรดโฟเลตที่สูงมากสำหรับคนท้องด้วยค่ะ นอกจากอาหารกลุ่มนี้ที่ช่วยเสริมโฟเลตให้คุณแม่และลูกในท้องแล้ว คุณแม่อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ และทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ จะยิ่งช่วยเสริมพัฒนาการลูกในท้อง ควบคู่ไปกับสารโฟเลตด้วยนะคะ เพราะลูกคือของขวัญจากฟ้าที่แม่ต้องดูแล
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย